ไปดูอาชีพเสริมของชาวนาจังหวัดปราจีนบุรีกันบ้างครับเขาทำนาคู่ไปกับการปลูกต้นสโหนครับเอาไว้ตัดต้นขายกันนะครับมีรายได้เฉลี่ยจากการขายต้นสโหนปีละแสนกว่าบาทเลยนะครับดูแลไปพร้อมกับการทำนาเรียกว่าเหนื่อยทีเดียวแต่ว่ามีรายได้สองทางพร้อมกันครับ ต้นสโหนที่โตจนเต็มพื้นที่ครับให้ตัดต้นได้ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีครับซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เกือบทุกรายหมู่หกชาวบ้านตำบลบุฝ้ายอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีมีอาชีพทำนามักจะปลูกสโหนในนาข้าวควบคู่กันไปครับโดยเริ่มไถหว่านข้าวช่วงกลางเดือนเมษายนแล้วก็ซื้อเมล็ดสโหนมาหว่านควบคู่กันไปในนาข้าวครับให้น้ำในนาข้าวสูงสักหนึ่งเมตรครึ่งเป็นอย่างน้อยนะครับต้นสโหนจะได้โตได้หนึ่งเมตรครึ่งเหมือนกันซึ่งการตัดต้นสโหนก็ต้องนะครับเลือกตัดเฉพาะต้นที่ขนาดประมาณสักสองนิ้วครับลำความกว้างความหนานะครับสักสองนิ้วใช้มือคลำบริเวณลำต้นสโหนดึงขึ้นมาจากดินแล้วก็ใช้มีดตัดส่วนโคนทิ้งแล้วก็ตัดส่วนปลายทิ้งนะครับจากนั้นทำเป็นมัดแล้วขนไปที่แหล่งน้ำเพื่อเอาไปถูรากที่อยู่กับต้นสโหนออกให้หมดก่อนแล้วก็ใช้เชือกมัดเป็นมัดมัดละห้าสิบต้นนะครับมาล้างกันแบบนี้ตั้งแต่เช้านะครับคนล้างต้นสโหนเองก็มีรายได้ด้วยวันละ
ยาย ไอ้ต้นสโหนเนี่ยเราขายยังไงราคา
สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ยายไอ้ต้นสโหนเนี่ยเราขายยังไงราคาต้นละเท่าไหร่ยังไงอ่ะ
แล้วแต่เริ่มต้นจาก บาทหกสิบถึงสองบาทแล้วก็แล้วแต่ราคา พอมันโตเขาก็ให้สองบาทกว่าสามบาทก็มี
ปีนี้ถือว่าราคาดีไหมครับเนี่ย
ก็ราคาพอใช้ได้ค่ะ
อืมแล้วตัดนี่เราประมาณความยาวของมันประมาณสักเท่าไหร่อ่ะลองตัดให้ดูหน่อยสิ
กะไม่ได้แล้วแต่น้ำตื้นน้ำลึก
พอล้างเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นมัดมัดละห้าสิบต้นแล้วไปตากแดดอีกสองแดดหรือว่าสองวันนะครับจากนั้นนี่ครับจะมีพ่อค้ามารับซื้อไปส่งโรงงานทำดอกไม้กันเอาไปทำดอกมะลิดอกกุหลาบแห้งแล้วก็ส่งออกด้วยก็จะจ่ายเงินให้กับชาวบ้านที่เขาปลูกต้นสโหนมาขายกันครั้งหนึ่งเขาขายกันได้เงินประมาณ สองถึงสามหมื่น บาทนะครับแล้วก็ตัดต้นสโหนขายได้ทุกสามวันหรือว่าจนกว่าจะหมดแปลงสร้างรายได้เสริมคู่ไปกับการทำนาครับหลังหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ถือว่าพอมีเงินเก็บเอาไว้ทำทุนต่อครับ
เงินเงินสองหมื่นสองห่างหมื่นหนึ่งเออ
แล้วก็การเก็บเกี่ยวนะครับถึงฤดูเก็บเกี่ยวก็ประมาณ ปลายปลายปลายกรกฎานะครับ เพราะว่าบางคนบางคนก็ทำนาทำถนนไม่มากไม่เยอะอยู่ที่การทำพื้นที่ทำทำนะครับการทำถ้าคนไหนทำเยอะก็จะได้เยอะหน่อยครับปีนึงก็ประมาณแสนกว่าหรือสองแสน ถ้าคนไหนทำพื้นที่น้อยก็อาจจะได้ห้าหมื่นหกหมื่น ตามสภาพเนื้อที่ ขายก็อยู่ที่ ผลผลิตนะครับถ้าลำต้นใหญ่ก็ราคาดีถ้าลำต้น รองมาก็ราคาก็จะลดลง นะครับอันนี้คืออยู่ที่ลำต้นของ สโหนต้นสโหนนะครับ
เฉลี่ยเฉลี่ยต้นละเท่าไหร่
เฉลี่ยก็ เกินสองบาทห้าสิบนะครับ
ครับ
ตอนนี้การดูแลก็ใส่พวกปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยวิทยาศาสตร์นะครับที่ได้ประโยชน์กับนาข้าวไปพร้อมกันด้วยครับและไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือว่ายากำจัดศัตรูพืชนะครับจากนั้นพออายุได้ สามถึงสี่ เดือนก็ตัดต้นสโหนขายได้แล้วครับ ต้นสโหนนี่เป็นพืชล้มลุกนะครับคุณผู้ชมใบเนี่ยจะคล้ายคลึงกับสโหนดอกลำต้นจะเบาสามารถลอยน้ำหรือว่าใช้เป็นทุ่นลอยน้ำได้ดีเมื่อแห้งแล้วนะครับ